FC ของน้องจ๊ะจ๋าห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคนต้องการกระบะยกสูง 4 ประตูวันนี้จ๊ะจ๋าเอามา battle กันนะคะ ระหว่างสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะคะ ถูกโฉลกใครหลายคนวันนี้จ๊ะจ๋าเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูเลยนะคะ ว่ามี 2 คันแล้ว 2 สีนะคะ ให้ FC ได้เลือกนะคะ กับรถปี 2019 เกียร์ออโต้ยกสูงนะคะ สภาพเดิมนะคะเกรด A นี่คือสภาพรถพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ใครถูกใจสีบรอนซ์เงิน หรือใครจะเอาสีขาวมุกนะคะ คันนี้เป็นตัว 2.4 ตัว E นะคะ สภาพภายในสวยใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ FC ใครอยากได้รถสวยกริบแบบกริบแบบนี้นะคะ รับประกัน warranty รถไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ FC นะคะ warranty ศูนย์ทุกคันนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอามา battle ให้ดู ดูรายละเอียดในคลิปนะคะ แล้วก็ค่าตัวค่างวดผ่อนนะคะจ๊ะจ๋าแจ้งไว้ให้หมดเลยห้ามพลาดไปดู เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้เจอกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ เอารถ 2 คัน 2 สีนะคะ ปีเดียวกันนะคะ ต่างกันแค่ปีจดนะคะ วันนี้ใครชอบสีขาวกดไลค์เลยค่ะ ใครชอบสีบรอนซ์เงินกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะคะจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมนะคะ 2 คันนี้นะคะเป็นตัวปี 2019 นะคะ ได้ตัว 2.4 ตัว E นะคะ เกียร์ออโต้ทั้ง 2 คันเลยค่ะ FC แล้วเป็นรถหน่วยงานนะคะ บอกเลยว่าประวัติศูนย์มีแท้แน่นอนนะคะ ทั้ง 2 คัน รับประกัน warranty ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะคันสีขาวนะคะจะเป็นตัวปี 2019 จดปี 2020 นะคะ คันนี้ได้ไมล์130,000 กิโลนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 559,000 บาทนะคะ ได้สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ body เดิมๆแบบนี้ FC อยากได้นะคะ ถ้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 9,259 บาท ตลอดอายุสัญญาเอาไปเลย 84 งวด หรือว่าลูกค้าจะซื้อสดก็ทำได้เช่นกันนะคะ มาดูความสวยความเดิมของสีขาวกันก่อนนะคะ คันแรกเลยนะคะ จากเหลี่ยมสันฝากระโปรงตัวรถคมๆนะคะ เนียนๆสวยๆนะคะ แล้ว body รถเนี่ยเดิมทั้งคัน original โรงงานแน่นอนนะคะ FC ส่วนกระจังหน้านะคะ ตัวโฉมปี 2018-2019 นี้นะคะ จะได้ในส่วนของสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ พร้อมโครเมียมนะคะ หลอดไฟโคมไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจน โคมไฟยังสวยใสอยู่เลยนะคะ FC พร้อมไฟตัดหมอกนะคะสเปค 2 คันนี้นะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ ต่างกันแค่สีนะคะ ลูกค้าจะได้สีไหนแคปทะเบียนนะคะ โทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าก่อนได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้นะคะจ๊ะจ๋าขอย้ำฟรีดาวน์ได้นะคะ แต่จ๊ะจ๋าจะให้ดูว่ารายละเอียดความสวยความเดิมนะคะ ของแต่ละคันที่ลูกค้าจะได้ไปเนี่ยคุ้มค่าขนาดไหนนะคะ บอกเลยว่าไม่มีการกลับสีไม่มีกอไม้ไม่มีเปลี่ยนเล่มแน่นอน เพราะว่าประวัติศูนย์เราเช็คได้นะคะ ถ้ารถหน่วยงานเขาจะมีการเช็คระยะขึ้นห้างตลอดค่ะ FC ในส่วนของด้านล่างนะคะ ในส่วนของด้านล่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้าโช้คนะคะกระบอกโช้คนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆเลยนะคะล้อแม็กอัลลอยสกรู6รูดิสหน้าดำหลังนะคะ ได้ปียาง 2023 นะคะ เป็นยางของยี่ห้อกู๊ดเยียนะคะ ข้อดีของ ยางยี่ห้อนี้ก็คือเขาจะมีความนุ่มนิ่มนะคะ เกาะถนนนะคะดีเลยนะคะของกู๊ดเยียนะคะ ดอกยางปี 2023 ลูกค้าไปใช้ต่อยาวๆ เพราะว่ายางนี่เพิ่งเปลี่ยนนะคะ มาเลยนะคะ FC นะคะ กระจกมองข้างพับอัตโนมัติไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว LED นะคะ โลโก้ Hilux ชัดเจน บันไดทางขึ้นอยู่สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ กันชนไม่ใช่กันชนกันสาดนะคะ กันสาดนี่ติดให้แล้วนะคะ ลูกค้านะคะ ฟิล์มหน้า 40 รอบคัน 60 คันนี้ติดให้แล้ว ถ้าลูกค้าจะเอาไปใช้งานต่อคือเอาไปใช้ต่อได้เลย ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ที่เปิดเป็นโครเมียม ไม่มีรอยขี้กากนะคะ ไม่มีรอยชำรุดแต่อย่างใดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าจะเอาไปใช้งานต่อรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ฟรีดาวน์ก็ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทนะคะ หรือใครจะผ่อนแค่ 72 งวดก็ผ่อนไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ FC นะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ มาดูตรงแคสซีคันนี้กันบ้างนะคะ แคสซีคันนี้นะคะ สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ เดิมทั้งเส้นแน่นอนค่ะ แคสซีไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีนะคะ ดูจากตัวน็อตนะคะ ใหม่ๆเลยนะ FC นะคะล้อด้านหลังก็ไม่มีรอยเบียดนะคะ FC สติกเกอร์ด้านข้างเขาว่า Prerunner อยู่ชัดเจนทั้งหมดค่ะ ใครอยากได้มาดูรถตัวจริงก็มาได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของกล้องถอยมาแล้วนะคะทำไมถึงได้กล้องถอยคะน้องจ๊ะจ๋าคันนี้ก็เพราะว่าเป็นปี 2019 จดปี 2020 นะคะ เป็นปลายปีนะคะ ก็จะได้ในส่วนของตัวนะคะ กล้องถอยมาให้นะคะ ตรงนี้นะคะที่เปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมมีดวงไฟตาที่ 3 นะคะ FC กันชนท้ายนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบไม่แตกไม่หักนะคะ ไม่มีรอยชนแน่นอนนะคะ ทะเบียนก็สวยด้วยนะ1ขอไข่งองู8557 ค่ะนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายคมแท้คมเดิมค่ะ ไฟท้ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยแก้ไขนะ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะคะ แล้วเรามาดูบั้นท้ายกันบ้าง ส่วน liner นะคะ ก็เป็นสภาพ liner เดิมไม่มีรอยแตกรอยหักรอยขูดรอยเบียดนะ รอยสนิมนะคะ ตรงด้านล่างของ liner เนี่ยไม่มีเกาะให้เห็นเลยค่ะ FC สภาพสวยมากนะคะ ตัวรอยน็อตนะคะ ตัวสะโพกขวาสะโพกซ้ายนะคะ ตัว น็อตเนี่ยสีแต้ม mark รอยพ่นสีเนี่ยยังอยู่เลยนะคะ จากโรงงานนะ ไม่ใช่รอยพ่นสีใหม่นะเนี่ยสีรอยแต้ม mark จากโรงงานอยู่นะคะสะโพกซ้ายสะโพกขวานะรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบนี่นะคะตัวน็อตรายละเอียดต่างๆ ครบชัดเจนค่ะ FC ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ แนะนำมาหาน้องจ๋าที่เพชรยนต์นะคะ request จ้าจ๋ามาได้เลยนะคะจ้าจ๋ารับสายเองดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ สติกเกอร์อยู่ชัดเจนนะคะ ของตัว Prerunner นะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลย แท็กซี่ฝั่งขวานะคะ เลขตัวถังไม่มีการแก้ไขไม่มีรอยปั๊มใหม่นะคะ FC นะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะเนี่ยตัวล้อทั้ง4ล้อไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถของจริงนะคะ สวยตรงปกแน่นอน สวยตรงปกแน่นอนค่ะ FC นะคะ ดูได้เลยนะคะ ถ้าสีขาวเนี่ยค่อนข้างจะไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าขายดีนะคะ ส่วนใหญ่เลยของเราก็จะมีสีบรอนเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของสีขาวกันเลยนะ ก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ FC นะคะจ๊ะจ๋ารีวิวไว้วันที่ 22 เมษายนนะ นี่คือภายในนะคะ แผงประตู ลูกค้าดูความสวยความเดิมนะคะ ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอย ถลอกเลยด้วยซ้ำนะ ปุ่มใช้งาน ปุ่มพับกระจก ปุ่มออโต้นะคะ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็ช้ำน้อยนะ FC นะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็ช้ำน้อยนะคะ ดูจากตรงไหนจ๊ะจ๋าดูจากที่รอยใช้งานนะคะ เนี่ยรอยใช้งาน นี่สภาพสวยสภาพเดิมนะคะ ให้ดูเลยว่ามันไม่มีรอยถลอกอะ FC มันสวยนะคะ ไมล์แท้นะคะ เราไม่กอนะ ไมล์อยู่ที่ 130,000นะคะ 4,730 กิโลเมตรนะคะ แล้วมีหน้าจอนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เป็นหน้าจอที่มองกล้องถอยหลังให้นะ ถ้าเป็นปี 19 ธรรมดาไม่มี นี่ มองกล้องถอยหลังนะ ชัดๆเลย ต้องเป็นปี 2019.20 นะคะ ถึงจะมีนะ มีโหมดเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะ FC คันนี้นะ ราคาต่างกันกับสีบรอนซ์เงินแค่ 20,000 นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะรีวิวสีบรอนซ์เงินให้ดูนะคะ นี่คือสภาพสวยๆความเดิม ก็ไม่มีรอยถลอกรอยเบียดหรือว่ารอยแก้ไขนะ สภาพ FC สวยๆเลย FC สภาพเดิม รอยคอนโซลเกียร์ก็เช่นกันนะ ก็จะไม่มีรอยถลอกหรือรอยหักแตกหักให้เรากังวลใจได้เลย ปุ่ม Eco Mode ใช้งานได้ปกติ บางคนว่าใช้งานยังไงนี่เลยลูกค้า ถ้าเรากดปุ๊บ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้งานนะคะ ถ้าเรากดใช้งานก็จะขึ้นลักษณะ Eco Mode อย่างนี้เลยนะคะ กดซ้ำหนึ่งรอบก็เป็นโหมดปกติแล้วนะคะ วิ่งปกติ กด Eco Mode ก็ใช้งานวิ่งโหมดประหยัดน้ำมัน หรือใครจะใช้โหมด Power Mode เขาก็จะ ขยับลงมานะ กดที่เดิม กดซ้ำขึ้น กดที่เดิมหาย โอเค การใช้งานคือใช้ง่ายๆค่ะ FC นะ ถัดมาก่อนเราจะไปดูในส่วนของตัว ประตูด้านหลังนะคะ ดูจากตัว คานเสา A นะ คานเสา A สภาพเดิมค่ะ FC คานเสา A เดิมนะคะ รอยน็อตนะคะ รอยตัวรายละเอียดท่อเก็บสายไฟสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ FC นะ มาดูรถตัวจริงได้นะคะ ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะจ๊ะจ๋าเอาคลิปมาให้ลงดูแล้วนะคะ FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เบาะด้านหลังสภาพเดิมนะคะ FC เบาะด้านหลังไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงตัดต่อนะ นี่สภาพไม่ช้ำนะคะจะมืดนิดนึง แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ มาดูรถตัวจริงก่อนได้ โทรล็อกรถก่อนได้ค่ะนะคะ ดู FC ของน้องจ๋าก็ สนใจนะคะ ยังมีแผนที่จะออกรถไปใช้งานนะคะ มือสองช่วงนี้นะคะ แต่ยังไปหาที่ไหนยังไม่ถูกใจลองเปิดใจให้น้องจ๋าและบริษัทเพชรยนต์ดูนะคะ เดี๋ยวจ๋าดูแลให้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดสนใจคันนี้นะคะ หรือสีบรอนซ์เงินนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เดี๋ยวจ๋าจัดให้ตามคำขอเลย มีคำถาม มีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามนะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าสงสัยติดขัดเรื่องอะไรนะคะ ปรึกษากันได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ถ้าอยากได้รถมือสองคุณภาพดีๆเกรด A นะคะ ทักหาน้องจ๋าเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์คันสีขาวกันเลย เรามาดูเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์คันนี้ไมล์130,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ นี่คือเครื่องยนต์เดิมนะคะ จะจัดสตาร์ทไว้อยู่ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันชัดๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ รถเพชรยนต์นะคะ เราคัดเกรดให้อยู่แล้ว เน้นความสวยความเดิม เน้นคุณภาพ เน้นความสบายใจให้ลูกค้าไปใช้งานต่อแบบไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ไม่ต้องคิดหนัก ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์เดิมมาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะ ตัวแผ่นเพจอยู่จุดเดิมไม่มีรอยตอกใหม่ปั๊มใหม่นะ แผ่นเพจแผ่นเดิมที่ติดมาจากโรงงานจากตัวรถเลยนะคะ ดูจากตัวคานนะคะ ยึดโคมไฟด้านหน้ายังเดิมๆไม่มีรอยแก้รอยถอดนะคะ FC นะคะน็อตฝากระโปรงเช่นกันนะคะ ไม่มีรอยถลอกนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์อยู่สภาพเดิมนะคะ ลูกค้ามาดูรถตัวจริงดีกว่า ถ้าอยากสบายใจกว่านี้ ถ้าดูในคลิปน้องจ๋าแล้วบอกว่าไม่ชัดเจนนะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลย ในส่วนฉนวนกันความร้อนสภาพเดิมไม่มีรอยขี้เกลือ ไม่มีรอยผุไม่มีรอยพังนะคะสติกเกอร์มอกคำเตือนต่างๆ อยู่ครบ เครื่องยนต์ก็สดใหม่นะคะ แห้งไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะคานหน้าไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงค่ะ ตัวคานหน้านะ ดูเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกของตัวประแจเลยนะคะคานยึดหม้อน้ำสภาพเดิมนะคะกิ๊บล็อกหม้อน้ำอยู่ตรงเหมือนเดิมค่ะ FC ใครกังวลเรื่องรถมือสองกลัวย้อมแมวขายมาดูรถที่เพชรยนต์ก่อนนะคะ ตรงนั้นตัดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่มีแน่นอนเรามีแค่รถเกรดเอ warranty ให้ลูกค้าทุกคันนะคะ ตรงนี้ดูคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของตัวคันสีบรอนซ์เงินนะคะ เรา battle ให้ดูเลยนะคะ ต่างกันยังไงปี 2019 จุดปี 2020 กับปี 2019 เฉยๆเนาะคันสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 539,000 บาท แต่จะไม่ได้กล้องถอยนะ จะไม่ได้กล้องถอยนะคะ FC นะคะ ก็ต่างกันตรงนี้นะคะ เล็กน้อยนะคะ เพิ่มเงิน 20,000 ได้กล้องถอย ได้ปี 2019.20 แต่ว่าถ้าใครบอกว่าชอบตัวนี้ไม่มีกล้องหลังไม่เป็นไรประหยัดไป 20,000 ก็เอาคันสีบรอนซ์เงินไปใช้งานนะคะ ค่ะนะคะ เรามาดูคันสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เป็นปี 2019 นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 539,000 บาทค่ะ ไมล์อยู่ที่ 106,000 กิโลเมตรนะคะ เหมือนเดิมค่ะ body เดิมเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ต่างกันฟังก์ชันนิดเดียวเองนะคะ คือกล้องถอยนั่นเองนะคะ ประหยัดต่างกันแค่ 20,000 นะคะ ใครชอบนะคะ รักพี่เสียดายน้อง แต่ถูกโฉลกสีไหนนะคะ ก็ทักทายสอบถามน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ทุกเคส ขอย้ำจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ทุกเคสนะคะ อยู่ขึ้นกับเครดิตนะคะ แล้วก็ รายได้ลูกค้านะคะอ่ะเรามาดูความสวยของและข้อดีของสีบรอนซ์เงินกันนะคะ ข้อดีของสีบรอนซ์เงินหรือสีเทาก็คือหนึ่งเลยนะคะ รักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ไม่เก่าง่ายนั่นเองนะคะ รอยขนมงขนแมวรอยฟงรอยฝุ่นนะคะ ก็ไม่ได้เห็นชัดเจนนะคะ ข้อดีแตกต่างกันไปนะคะ ใครชอบเนาะมาดูเหลี่ยมสันค่ะเดิมๆเหมือนเดิมค่ะ เรื่อง body มันเดิมอยู่แล้วนะคะ FC นะคะ กระจังหน้าสวยเดิมสดใหม่นะคะ ทะเบียนชอบ 8กไก่ทฐาน 9143 แคปมาค่ะนะคะ คันนี้ทั้ง 2 คันยังไม่ติดจองน้องก็จะรีบอัปโหลดคลิปให้ลงให้ดูเลยนะคะโคมไฟสวยเหมือนเดิมค่ะจ๊ะจ๋าไม่ให้ดูไม่ได้นะคะ โคมไฟโคมหน้าน่ะสวยเหมือนเดิมนะคะ เราขัดสปานะคะ ขัดสีนะคะ สวยกริบแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราจะมีการปรับสภาพอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ นี่คือความสวยใหม่นะคะ ภาษีพรบเราจัดการให้ลูกค้าหมดไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ส่วนคันนี้นะคะได้ยางของ First Stone นะคะ ได้ยางปี 2022 นะคะ ยางปี 2022 นะ FC นะ สัปดาห์ที่ 82 นะคะ FC สกรู 6 รูนะคะ ดิสหน้าดำหลังเหมือนกันนะคะ เบ้าโช้คหรือว่ากระบอกโช้คนะคะ ตัวซุ้มล้อนะคะ สภาพเนียนสภาพเดิมค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวจ๊ะจ๋าจะให้ดูทุกคันอยู่แล้วนะคะ ไฟ เลี้ยวมองข้าง กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีรอยแตกรอยหักนะ ขนาดฟิล์มคันนี้ก็ได้แล้วเช่นกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้กันสาดให้นะคะ เหมือนคันสีขาว คันสีขาวให้กันสาดมาแล้วนะคะ FC นะคะ บันไดทางขึ้นก็ไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยแตกหักเหมือนเดิมนะคะ ที่เปิดโครเมียมเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะคะ FC เห็น 2 คันแล้วนะคะ ชอบคันไหนทักทายเข้ามาได้นะคะ จะให้ดูมุมกว้างว่ารถที่เพชรยนต์นะคะ สวยจริงนะคะ FC เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะ บางคนมีครอบครัวใหญ่แล้วก็ค้าขายด้วยบรรทุกของได้ด้วยนะคะ แล้วก็ผ่อนพอสบายๆรายได้ 20,000 ก็ผ่อนสบายๆนะคะ เฉลี่ยเดือนละ 9,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์นะ มาดูนะคะในส่วนของแคสซีด้านล่างเช่นกันค่ะ แคสซีด้านล่างก็สภาพสวยสภาพเดิมเหมือนกันเนียนๆค่ะ FC นะคะ ดอกยางก็ปี 22 ก็ใช้อีกยาวๆค่ะ FC ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะ รถเราโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ ภาษีพรบก็ เดิมๆเราให้หมดเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยไปดูแลปีที่ 2 ได้เลยนะคะ warranty ร้านเรามีให้เหมือนเดิมนะคะเนี่ยคือสภาพสวยต่างกันแค่กล้องถอยแค่นั้นเอง ห่างกัน 20,000 ต่างกันแค่กล้องถอยค่ะ FC นะมาดูในส่วนของด้านท้ายนะ ไฟท้ายโคมแท้โคมเดิมค่ะ เพราะว่าจ๊ะจ๋ารีวิวรถแต่ละคันรถลูกค้าที่จะส่งมอบให้เนี่ยค่ะรถที่จ๊ะจ๋าจะส่งมอบให้ลูกค้าต้องพร้อมใช้งานนะคะ FC นะต้องพร้อมใช้งานค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไปทำอะไรแก้ไขเสียเงินเพิ่มเติมหลังจากที่รับรถนะคะ ไม่ต้องกังวลลูกค้าแค่ไปดูแลต่อเรื่องน้ำมันเครื่องภาษีพรบประกันแค่นั้นเองนะคะ แต่ประกันปีแรกถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะ เราต้องทำให้ลูกค้าเลยนะ มาดูในส่วนของตัว liner นะคะแม็ก liner นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะไม่มีรอยแตกเหมือนกันนะคะรถคันนี้กินกันไม่ลงเลย 2 คันนี้นะกินกันไม่ลงเลยบอกตรงเลยนะคะ FC แล้วแต่ชอบนะอ่ะมาดูในส่วนของด้านล่างนะเนี่ยก็ไม่มีรอยสนิมนะ FC ไม่มีรอยสนิมนะคะน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวาเช่นกันเหมือนเดิมเช่นเคย ไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่มีรอยทำสีใหม่ไม่มีรอยโป๊สีนะคะดูชัดเจนเลยนะคะสบะ liner คือสวยใหม่มาก นี่คือรถสภาพน้องป้ายแดงของจริงนะคะ ลูกค้ามาดูตัวจริงตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้าง ช่วงล่างนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลากลางแหนบหรือว่าถ้อยเสียนะคะ ก็ช่วงล่างเนี่ยก็คือเดิมนะคะล้อไหลเดิมนะคะ ตัวแหนบเนี่ยจะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงหรือว่าเสริมแต่งขึ้นมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเน้นขายรถ original เดิมโรงงานค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในว่าจะแตกต่างกับตัวสีขาวหรือว่าปี 2020 ไหมเนาะ นี่ เรามาดูคันสีบรอนซ์เงินนะ เหมือนเดิมค่ะภายในคือฟังก์ชันเหมือนเดิมกันทั้งหมด ตัวลายเบาะเหมือนกันนะลายเบาะเหมือนกันสภาพใหม่เหมือนกันค่ะ FC ตัวเบาะสภาพใหม่เหมือนกันเบาะสีดำไม่ขาดไม่หลุดไม่ยุ่ยนะคะแล้วก็พวงมาลัยก็เหมือนเดิมนะคะพวงมาลัยไม่ช้ำสามารถใช้งานได้ปกติไม่มีรอยถลอกค่ะนะคะรถคือสภาพค่อนข้างสดนะคะแล้วเอาไปใช้งานต่อเลยนะ FC นะถ้าใครกังวลนะมาดูรถตัวจริงมาพูดคุยกันก่อนมีปัญหาอะไรปรึกษากันก่อนนะคะลูกค้านะในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็เช่นกันค่ะนะคะสภาพสวยสดใหม่นะ FC นะคะเนี่ยค่ะที่แตกต่างกันกับปี 2019.20 ก็คือ หน้าจอของตัวปี 2019 นะคะ ยังเป็นแบบเดิมอยู่ยังเป็นหน้าจอระบบสัมผัสเล่นวิทยุ VCD นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนเดิมแต่ยังไม่มีกล้องถอยนี่คือแตกต่างกันนะคะแค่กล้อง 20,000 นะอ่ะใครจะเอาคันไหนนะคะว่ามาเลยนะ FC นะจองเข้ามาได้เลยค่ะรักพี่เสียดายน้องแล้วหนึ่งนะอ่ะ คอนโซลด้านหน้าจ๊ะจ๋าไม่ให้ดูไม่ได้ก็คือตรงที่วางแก้วน้ำคอนโซลเกียร์จ๊ะจ๋าให้ดูอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะปิดบังลูกค้าเพราะว่าถ้าลูกค้าดูแล้วไม่มาไม่ตรงปกนะคะก็ลูกค้าจะไม่ประทับใจแล้วนะคะสู้ให้ลูกค้าไม่เห็นนะคะกล้องและตัวจริงตรงกันนะคะลูกค้าจะประทับใจมากกว่าเนาะนะคะพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องกลัวว่าน้องจ๊ะจ๋ามันใช้งานไม่ได้นะคะมันสั่งมือไม่ได้นะคะไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลตรงนั้นนะคะเพราะว่ารถมันต้องพร้อมใช้งานค่ะ FC นะคะคานเสา A เสา B เช่นกันค่ะเดิมเหมือนเดิมนะ FC นะสภาพเดิมก็ไม่ต้องกลัวว่าน้องก็จะรีวิวแล้วลูกค้าจะไม่ได้ตรงปกนะคะ ถ้าน้องจ๋ารีวิวแล้วลูกค้าไม่ได้รถตรงปกนะคะแสดงว่าน้องจ๋าไม่ได้รีวิวแล้วหนึ่งนะถ้าลูกค้ามาดูต้องตรงปกตามที่จ๋ารีวิวนะคะจ้าจ๋าจะบอกความจริงทั้งหมดเลยนะคะข้อมูลข้อเท็จจริงนะคะจ้าจ๋าจะไม่มีการบิดเบือนข้อมูลจ้าจ๋าจะแจ้งรายละเอียดของลูกค้าครบชัดเจนตั้งแต่อยู่ในคลิปนะคะ FC นะคะจ้าจ๋าขายของมานะคะ4ปีแล้ว FC นะคะบริการด้วยความจริงใจแน่นอนนะคะตรงคานเสา A เสา B นะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลมาดูเลยน็อตไม่มีรอยถอดนะคะน็อตไม่มีรอยถอดนะคะท่อเก็บสายไฟไม่ขาดนี่นะคะนี่คือรถมือสองคัดคุณภาพค่ะลูกค้านะราคา 539,000 บาทฟรีดาวได้นะ แล้วทีนี้เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องของคันนี้นะคะ แล้วเราจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์ของคันนี้นะโอ้โหกินกันไม่ลงจริงๆนะคะคันนี้กินกันไม่ลงเลยนะคะสวยจริงๆนะคะจะรีวิวแบบ battle ให้ดูแบบกินกันไม่ลงเลยนะคะอ่ะ ดูรอบคันแล้วนะคะจะแพนกล้องให้ดูรอบคัน ก็มาดูในส่วนของตัว เครื่องยนต์ ให้ดูไมล์ก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อนะคะไมล์แท้แน่นอนนะคะคันนี้ รถทุกคันที่เพชรยนต์นะคะบริษัทเพชรยนต์ไม่กอไมล์นะคะคันนี้ไมล์ 103,319 กิโลเมตรอ่ะ มาดูเลยนะคะ FC มาดูนะคะอย่าเพิ่งกดเลื่อนผ่านนะคะดูคลิปให้จบนะคะ FC นะคะเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์คันปี 19 กันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ FC นะคะ เครื่องยนต์นี้นะคะ สภาพเครื่องยนต์คือแน่นเหมือนเดิมค่ะ เสียงเครื่องยนต์ไม่ต่างกันเลยนะคะ ไม่ต่างกันแค่นิดหน่อยนะ เครื่องยนต์แห้งเหมือนเดิมค่ะ FC ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะเพิ่งเปลี่ยนให้เลยนะคะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ๆค่ะลูกนี้นะคะแผ่นเพจอยู่จุดเดิมเหมือนเดิมค่ะ รอยรูรอยน็อตนะคะ ไม่มีรอยแก้ไข ฝากระโปรงไม่มีขยับอีกแล้วค่ะ ตัวฝากระโปรงไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแก้ไขนะคะ สวยทุกคันจริงๆนะคะ กินกันไม่ลงนะคะน็อตยึดโคมหน้านะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถลอกนะคะ FC สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ใครเน้นความเดิมใครเน้น original โรงงานนะคะ ต้องดูช่องน้องจ๊ะจ๋าเลยนะ FC นะ ได้รถกับจ๊ะจ๋าไปมีแต่กลับมาซื้อคันที่ 2 คันที่ 3 นะคะจ๊ะจ๋าแจ้งก่อนเลยนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยแน่นอนค่ะ FC สภาพรถสวยแน่นอนนะคะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนี่นะคะ เครื่องยนต์นิ่งมากนะคะ สดมากใหม่นะคะกริบเครื่องยนต์ไม่สั่นเครื่องยนต์ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงไม่มีการยกเครื่องใหม่ บริษัทมี warranty ให้อยู่แล้วนะคะ บริษัทเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะ FC บริษัทมี warranty ให้อยู่แล้ว ลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้ยอมแมวขายเล่มชุบชำรุดสูญหายกลับสีมาไม่ต้องกลัวนะคะรถที่บริษัทเพชรยนต์มีเล่มทุกคันนะคะ warranty ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วจะเหมือนออกโหนกระแสหรือเปล่านะคะ ซื้อไปรถตามยึดรถทีหลังนะคะ อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ นอกจากลูกค้าจะไม่ผ่อน4 งวดนะคะ อย่างนั้นตามยึดแน่นอนนะคะอ่ะเราเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะจ๊ะจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ 2.4e ปี 2019.20 559 นะคะ กับ 2.4 ตัว E ปี 2019 สีบรอนซ์เงิน 539 นะคะ ชอบแบบไหนจะรักพี่เสียดายน้องหรือว่า 2 คันนี้กินกันไม่ลงต่างกัน 20,000 ทักทายมาพูดคุยกับจ๊ะจ๋าได้นะคะ เบอร์ 0634235361 ได้รถไปขับแน่นอนแล้วบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ